คุยกันหลังอ่านกับมังงะวันพีชในตอนที่1079ซึ่งในเนื้อหามังงะในตอนนี้เนี่ยจะมีอะไรที่ไม่น่าสนใจบ้างเนี่ยเดี๋ยวเราไปรับชมกันในคลิปนี้ได้เลยฮะ โดยที่เรื่องราวแรกที่มันน่าสนใจและก็เป็นการเปิดประเด็นใหม่เนี่ยนั่นก็คือเรื่องราวที่ว่ายอร์กเธอนั้นได้ออกคำสั่งให้เหล่าเซราฟิมนั้นจากกันทุกคนยกเว้นก็แต่เวก้าพังร่างหลักแล้วก็ตัวเธอนะฮะ และในระหว่างที่เนื้อเรื่องนั้นกำลังอธิบายเรื่องราวพวกนี้อยู่เนี่ยมันก็จะได้มีการเปิดประเด็นใหม่นะว่าในตอนนี้มีพื้นที่บางส่วนที่ยอร์กเนี่ยไม่อยากให้มันเสียหายแต่ว่าเนื้อเรื่องในตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีการเปิดเผยว่าห้องห้องนั้นมันคือห้องอะไรแล้วก็อยู่ตรงไหนใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นมันก็เลยมีประเด็นนะว่าห้องนั้นนั่นคืออะไรและมันจะมีความลับหรือความสำคัญอะไรบางอย่างนั้นซ่อนเอาไว้หรือไม่โดยที่เรื่องราวพวกนี้เราคงต้องรอลุ้นแล้วก็รอดูกันต่อไปนะฮะ แล้วก็ประเด็นที่2นั่นคือประเด็นที่ไม่น่าสนใจมากนั่นก็คือเรื่องราวที่ว่าในตอนนี้เรื่องของกลุ่มหนวดดำเนี่ยมันได้มาถึง AK ซึ่งมันเป็นเรื่องที่ไม่น่าสนใจนะฮะเพราะว่าด้วยความที่ว่าก่อนหน้านี้หนวดดำนั้นก็กำลังต่อสู้กับลอเพราะฉะนั้นมันก็จะมีโอกาสน้อยที่หนวดดำเนี่ยเขานั้นจะมาที่ AK ด้วยตัวเองในตอนล่าสุดมันก็เลยน่าสนใจนะว่าคนที่มา AK เนี่ยเขานั้นจะเป็นใครเพราะว่าถ้าเกิดเป็นชิริวมันก็จะหมายความว่าเราอาจจะได้เห็นโซโลนั้นต่อสู้เร็วๆนี้นะฮะ หรือแม้กระทั่งถ้าเกิดคนที่มา AK เนี่ยเขานั้นเป็นคุซันขึ้นมามันก็จะยิ่งน่าสนใจนะว่าคุซันเขานั้นจะต่อสู้กับกลุ่มหมวกฟางหรือว่าเขาจะร่วมมือกลุ่มหมวกฟางเพื่อต่อสู้รัฐบาลโลกหลังจากนี้หรือไม่ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเรื่องราวนั้นเป็นไปตามนั้นมันก็จะดูเหมือนว่าการมาเหลือกลุ่มหนวดดำนะฮะมันก็จะมีผลกระทบอย่างมากกับการต่อสู้หลังจากนี้ แล้วก็อีกหนึ่งประเด็นต่อมานั่นคือการตัดภาพไปที่เอลบาฟซึ่งในตอนนี้เราก็จะได้เห็นสักทีนะว่ากองเรือกลุ่มผมแดงเนี่ยพวกเขานั้นเป็นกองกำลังแบบไหนแล้วก็มีหน้าตาที่เป็นยังไง โดยที่กองเรือกลุ่มผมแดงในตอนนี้ก็จะมีเรื่องราวที่บอกนะพวกเขาเนี่ยดูเหมือนว่าจะอ่อนแอแล้วก็ไม่ได้แข็งแกร่งขนาดนั้นเพราะว่าจากภาพที่เราเห็นถ้าเกิดผมแดงนั้นไม่เข้าไปช่วยเนี่ยกองเรือของกลุ่มผมแดงหลายลำก็คงจะถูกจัดการไปแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นก็เลยกลายเป็นเรื่องราวที่ว่ากองเรือกลุ่มผมแดงเนี่ยนั่นก็คือเหล่ากลุ่มโจรสลัดที่ถูกกลุ่มผมแดงนั้นช่วยเหลือไว้และพวกเขาเนี่ยก็ใช้ธงของกลุ่มผมแดงจะทำให้พวกเขานั้นรอดตายมาถึงทุกวันนี้เพราะฉะนั้นก็หมายความว่ากลุ่มผมแดงเนี่ยความแข็งแกร่งของพวกเขานั้นเป็นของจริงนะฮะโดยที่พวกเขานั้นไม่จำเป็นต้องพึ่งกองเรือด้วยซ้ำและก็อีกหนึ่งฉากพีคในตอนล่าสุดเนี่ยนั่นคือการปะทะกันระหว่างชายและคิดซึ่งการปะทะกันในครั้งนี้เนี่ยคงจะเรียกว่าการต่อสู้ไม่ได้นะฮะเพราะว่าด้วยความที่ว่าในตอนล่าสุดแชงเนี่ยเขานั้นถามแล้วนะว่าคิดหายดีหรือยังเพราะฉะนั้นการที่คิดหายดีแล้วนั่นหมายความว่าเขานะฮะสามารถต่อสู้ได้อย่างเต็มที่ซึ่งในตอนล่าสุดแชงนั้นก็ได้โชว์ความสามารถฮาคิสังเกตกับฮาคิราชันจะทำให้เราได้เห็นนะว่าการฟันของแชงเพียงแค่ครั้งเดียวเนี่ยมันก็สามารถจัดการกัปตันคิดที่มีค่าหัว3,000 ล้านได้แล้วนะฮะ ซึ่งมันเหมือนกับเรื่องราวก่อนหน้านี้ที่ลูฟี่เนี่ยโดนไคโดนั้นฟาดทีเดียวจนน็อกแล้วก็พ่ายแพ้ไป มันก็เลยกลายเป็นฉากปะทะกันที่ดูเหมือนว่าแชงเนี่ยสามารถจัดการกัปตันคิดโดยที่พวกเขานั้นไม่ต้องต่อสู้ด้วยซ้ำแต่ว่าในตอนนี้ก็จะมีหนึ่งประเด็นนั่นคือแชงเนี่ยดูเหมือนว่าเขานั้นกำลังติดตามเรื่องราวของหนวดดำซึ่งมันก็จะเชื่อมโยงไปสู่เรื่องราวก่อนหน้านี้ที่แชงเนี่ยเขานั้นไปคุยกับห้าผู้เฒ่ามันก็เลยน่าสนใจนะว่าแชงก่อนหน้านี้ที่เขานั้นคุยกับโจรสลัดคนหนึ่งเนี่ยเขานั้นได้ไปคุยกับเรื่องราวของหนวดดำหรือไม่ และก่อนหน้านี้การที่แชงนั้นไปที่วาโนะเนี่ยนั่นก็เพราะว่าเขานั้นคิดว่าหนวดดำนั้นจะไปที่นั่นนะฮะ มันก็เลยทำให้เรื่องราวพวกนี้มันน่าสนใจนะว่าทำไมแชงเนี่ยถึงได้กำลังสืบเรื่องราวและก็ตามหาหนวดดำขนาดนั้น และก็ในตอนนี้ก็จะจบตอนไปด้วยเรื่องราวที่กัปตันคีดเนี่ยถูกจัดการยกกลุ่มแล้วก็พ่ายแพ้ไปแต่ผมคิดว่ายังไงพวกเขานั้นก็ไม่น่าจะตายแต่ที่ไม่น่าสนใจนั่นคือหลังจากนี้กัปตันคีดเนี่ยพวกเขานั้นจะเป็นยังไงต่อไปแล้วพวกเขานะฮะจะถูกจับตัวเหมือนกับภาควาโนะหรือเปล่าโดยที่เรื่องราวพวกนี้เราคงต้องมารอลุ้นกันนะฮะ โอเคแล้วกับเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้จะได้พลาดทุกการอัปเดตเนื้อหาคลิปใหม่ช่องเราส่วนวันนี้พอต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ